ไม้กำลังเหลือง เห็นไหมคะท่านผู้ชม กำลังจะเหลืองค่ะ อีกไม่นานก็หิมะลงแล้วค่ะ หิมะจะลงนะคะ ใบไม้เหลือง อีกหน่อยก็เหลือแต่ต้น ต้นเสร็จแล้วก็ เนี่ยจ้ะ ตัวนี้ก็เหลือแต่ ดำๆค่ะ แล้วมาอีกรอบหนึ่งถ้าหิมะลงแล้วก็ จะไม่มีใบไม้เลยนะคะ ใบไม้ก็จะร่วงหมดเหลือแต่ต้น ต้นสนค่ะ สนสน แต่ต้นในขาวๆนี้เราไปทำฟืนได้นะคะ เขาจะตัดแบบนี้ไปทำฟืน แต่ถ้าสน สนแบบนี้ค่ะ เขามีป่าของใครของมัน เขาก็จะ ขายแพงนะคะ เนี่ยจ้ะต้นสนแบบเนี้ย ถ้าต้นสนแบบเนี้ยแพงค่ะ เนี่ยจ้ะ ไม่ใช่ตัดได้ต้องเป็นเจ้าของนะคะ ถึงจะตัดได้ ไม่ใช่เจ้าของก็ตัดไม่ได้จ้ะ จะประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย